สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายๆของวันจันทร์นะคะ วันนี้พาทุกคนมาเดินออกกำลังกาย พอเดินออกกำลังกายมาได้ประมาณ น่าจะประมาณสาม สามไมล์กว่าๆนะคะ ก็มาเจอนี่ ตัวอะไรรู้ไหมทุกคน จระเข้ค่ะ alligator ทุกคนเห็นไหมคะ นู่นนู่น ตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลยอะแหม ขวางทางเลยนะคะ ขวางทางเลยนะคะ เห็นไหมคะ เอาเอาหัวลงแล้วเมื่อกี้เอาหัวขึ้น เดี๋ยวปูนาต้องเตรียมวิ่งแล้วคุณทุกคนเอาหัวลงแล้วค่ะ เอาหัวลงแล้วนะคะ ปูนาต้องเตรียมวิ่งแล้วค่ะทุกคน ต้องรีบไปแล้วค่ะ เขาเตรียมเขาหมอบแล้วไปแล้ว ปูนาต้องไปแล้ว โอ้ยกลัว ไม่เอาแล้ว เขาหมอบหัวลงแล้วค่ะ เขาหมอบหัวลงแล้ว กลัวค่ะ กลัว โอ้นี่หน้าเขาเขียนป้ายไว้นะคะ นู่นเขาเขียนป้ายไว้ เขาบอกว่า warning warning อุ้ย มีมะม่วงหนึ่งลูกค่ะต้นนี้ เอ้ยสองลูก นี่ มีมะม่วง อุ้ยเขาห่อไว้ทุกคน เขาห่อไว้แล้วเนี่ย เห็นไหมคะ เขาห่อมะม่วงไว้ เขาห่อด้วยกระดาษสีน้ำตาล ต้องห่อนะคะ ถ้าไม่ห่อไม่ได้กิน นี่เขาบอก danger alligator เห็นไหมคะทุกคน เขาเขียนป้ายไว้เนี่ย โอ้ย น่ากลัว น่ากลัวนะเนี่ย โอ้ทุกคนดูต้นนี้สิคะ กำลังเต็มเลย โอ้โห ดกมาก ปีที่แล้วดกกว่านี้ค่ะ ปีที่แล้วนี่ เขาตัดกิ่งออก เพราะว่าพายุปีที่แล้วเนี่ย ปีที่แล้วเห็นไหมคะ กิ่งก้านนี้จะยาวมาแถวนี้นะคะ ตอนนี้เขาตัดออก แต่ก่อนนี่ได้นอนเก็บเลยนะคะ มะม่วงต้นนี้นี่ทุกคนดู มะม่วง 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 อุ้ย อยากเด็ดเอาจากลูกสองลูกเด้พี่น้องเอ้ย อยากเด็ดเอาสักลูกสองลูกเด้อคือสิเปรี้ยวปากเด้พี่น้อง ทุกคนมาเดินกันก็ระวังกันนะคะ มองกันเห็นไหมคะนะ ถ้าวิ่งวิ่งไม่ทันเลยนะทุกคน วิ่งไม่ทันกันเลยนะนะ ถ้ามาแล้วกระโดดน้ำมาดู ดูเขาก็จ้องกันอยู่นะคะนะ ทุกคนเดินก็ต้องระวังกันนะคะ คุณยาย มองกันแล้วเห็นไหมคะ นั่นเห็นแล้วเห็นแล้ว คนเป็นภรรยาเห็นแล้วนี่ ใหญ่ด้วยค่ะทุกคนค่ะ ตัวมันเริ่มเลย จระเข้คนถ้ามองไปตรงนู้นจะเห็นค่ะเนี่ยเขานอนอยู่ตรงนั้นนะซูมได้แค่นี้นะคะ เขานอนอาบลาบอยู่ตรงนั้นนะ โอ้โหต่อไปนี้ปูนาต้องระวังแล้วค่ะที่หลังบ้าน มาให้อาหารปลาดึกๆนี่ต้องระวังแล้วมาเดิน มาเดินตามหาสามีเจอแล้วนะคะทุกคน โอ้ยนู่นมองไปตรงนู้นจระเข้ยังยังนอนสล่างง่างอยู่นะคะคุณ นอนสล่างง่างอยู่เนี่ยทุกคนเห็นมองเห็นหรือเปล่านะ จระเข้ยังอยู่ค่ะ ตัวเบ้อเริ่มเลยนะ แหม นอนขวางใช่นะนอนขวางทางใช่นะคะ อุ้ยมะม่วงต้นนั้นเห็นแล้วอยาก เห็นมะม่วงแล้วอยากทุกคนเห็นมะม่วงแล้วอยาก นี่เห็นไหมคะเขาบอกว่า danger beware of alligators เห็นไหมคะ danger danger beware คือให้ look around คือ beware นี่คือให้มองรอบๆ of alligator อืม ดูซิมันยังอยู่ไหม เมื่อกี้มันยังขวางทางอยู่นะ อุ้ย เอาขยะทิ้งโทษโทษทีนะ ดูซิจะยังอยู่ไหม It's still there? Oh, now it's head up. It's head up. เออ ทุกคนมันเอาหัวขึ้นแล้วนะเห็นทุกคนมันเอาหัวขึ้นแล้วอ่ะเมื่อกี้มันเอาหัวลง โอ้ย หัวเริ่มเลยนะ พวกที่บ้านอยู่ฝั่งนี้โอ้โห ทุกคนเอ้ย เนี่ย ต้องระวังเลยนะเนี่ย มัน เดินมาหลังบ้านได้เลยนะเนี่ยกินพวก ไอ้พวกนุงพวกนกเนี่ยเห็นไหมนกอยู่ข้างหลังบ้านเนี่ย ทุกคนนก น่ารักมากเลยอ่ะ ช่วงนั้นน้ำมันลด ตอนนี้น้ำขึ้นแล้วฝนตกติดต่อกันประมาณวันสองวัน ดูสินกนกพวกตรงพวกเต่า เป็นแหล่งชุมชนเลยนะน่ะแหล่งแหล่งชุมนุมของนกเลยนะน่ะ อืมดูสิ ปูนาเคยเห็นเวลาเก็บพริกแล้วค่ะทุกคนค่ะโอ้ยดูพริกสด
ก็ได้เวลา
พริกสุกพริกสดพริกสุกเต็มเลยนะคะเต็มต้นเลยตอนนี้เขาก็กำลังจะเริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาเก็บพริกกัน เสียงกบร้องเก็บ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  นี่เก็บ พริกลูกใหญ่มาก เดี๋ยวทุกคนจะให้ดูนะ พริกลูกอ้วนๆอวบๆตัวสั้นๆอวบๆแล้วก็เผ็ด พริกพันธุ์นี้เผ็ดมาก ส่วนต้นนี้นะคะ ทุกคนกำลังจะออกลูกเห็นไหม อืม ก็เยอะอยู่นะเนี่ยเห็นไหมคะ นี่ก็คือผักบุ้งจีนที่เรามากินเสร็จเราก็มาเสียบนะคะ เอาต้นมาเสียบ งามใช่ นี่ทุกคนนี่เอานี่อย่างนี้ แล้วเราก็เอามาเสียบ เดี๋ยวเขาจะขึ้นมางาม เนี่ยต้นลักษณะอย่างนี้เราก็เสียบลงไป เดี๋ยวเขาก็จะแตกออกมาให้เรา กระถางนี้มันงามจนมันมันเลิกงามแล้วนะคะ เพราะว่าเราไม่เก็บ อันนี้จะเป็นผักบุ้งแดง เขางามมากช่วงอาทิตย์ที่แล้ว แต่ปูนาไม่ได้เก็บ เขาก็เลยเริ่ม เริ่มแก่เห็นไหมคะ เวลาเรามีเราก็ไม่อยากกินนะทุกคน เวลาไม่มีก็อยากกินอยากกินอยากกิน แต่เวลา พอมีแล้วเราก็ไม่อยากจะกิน เป็นอย่างนี้แหละคนเราเนี่ย เห็นไหมคะผักบุ้งเดี๋ยวจะไปผัดไฟแดงเดี๋ยวจะพาไปเก็บข้างนอกอีก ส่วนอย่างนี้นะคะ เราก็จะตัดแล้วก็เอามาเสียบ แล้วเขาก็จะ งอกออกมาใหม่นะคะ นี่อย่างนี้นะเราก็จะเสียบลงไปนะคะ เสียบลงไปแบบนี้แบบนี้ อันนี้จะเป็นดินอยู่ข้างล่างนะคะ นี่เสียบลงไป เดี๋ยวมาดูอีกประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ เดี๋ยวก็จะแตกออกมาใหม่ งามนะคอยดูนะ
ปลูกใส่กระถางไว้อย่างนี้นะคะ
เอามาจากวัดนะคะเนี่ย มาจากวัดก็ขอ ขอพี่เขาพี่เขาเอาไปถวายพระที่วัด ก็เลยขอมาขอยอด ก็เอามาเสียบเนี่ยค่ะก็ได้กินแล้วทุกคน ง่ายมากนะคะ นี่ทุกคนพริกที่เก็บได้นะคะ รอบแรกนะคะ ปีนี้ รอบแรกของปีค่ะ ที่เก็บได้ค่ะ ดูสิ อืมพอได้เก็บอยู่เด้อพี่น้องพอได้พอได้เล็มอยู่จ้า พอได้กินอยู่เด้อพี่น้องเด้อเนี่ยมาฝากเด้อจ้า ปีนี้พริกไม่ค่อยดก ปีที่แล้วไม่ได้ปลูก ปีนี้ไม่ค่อยดก อืม ดูสิ ได้แค่นี้ก็หืม พริกแพงมากนะ จะบอกให้ตอนนี้แพงจริงๆ